ระนาดไปปะจะพาลูกเลี้ยวไป ถึงแล้
เอ้ยชนตูด
ว
โอ้โห bye bye หน่อย bye bye หน่อย
บายพ่อหน่อย
bye bye หน่อยคิน bye bye หน่อย คิน
บายบายพ่อหน่อย
โอ้โห ไปแล้ว สวัสดีครับ นี่ก็ได้งานไปน่านนะครับ ไปแพร่น่านนะครับ งานสองที่นะครับวันนี้นะครับผม ก็ได้รับงานตอนประมาณสี่โมงเย็นนะ สี่โมงเย็นเขาให้ไปต่อตู้ห้าโมงเย็นนะครับ ก็เลย เลทเวลานิดหน่อยครับ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงนะผมก็ยังไม่ได้ออกเลยนะผมยัง ตอนนี้ก็ยังปั่นลมอยู่นะ ลมยังไม่เต็มนะครับ พอดีออกมาเสร็จก็ มาเช็ครถนะครับ เพราะว่าตอนเมื่อวานเนี่ยลงผมเมื่อคืนเนี่ยผมลงจากรถแล้วผมไม่ได้ดูรถเลยนะครับผม แต่จริงๆแล้วรถไม่ได้เป็นไรหรอกนะครับ ก็ผมกลับกับอ่ากลับจากกาญจนบุรีเมื่อคืนนี้นะประมาณตีสามคิดว่าวันนี้น่าจะได้ได้งานประมาณ ประมาณสัก เกือบเช้านะ แต่ว่า เพราะว่างานสายยาวมันออกไปหมดแล้วไงนะครับผมมันออกไปหมดแล้ว ก็มีตู้หนึ่งที่หลงเหลือมาก็คือแพร่น่านนะครับผมก็เลย เขาก็เลยส่งงานมาให้เราวิ่งนะครับแพร่น่านนะก็เลยโอเคเลยได้งานสายยาวก็โอเค เพราะว่าเราวิ่งสั้นมาแล้วสองเที่ยวไง นะครับผมก็เราก็จะวิ่งยาวอีกเที่ยวหนึ่งนะครับผมแล้วก็กลับมานะครับผม เพราะว่าปกตินี่เขาจะวิ่ง งานกลางเที่ยวหนึ่งแล้วก็งานสั้นเที่ยวหนึ่งแล้วก็แล้วก็ต่อด้วยงานยาวนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับก็จะวิ่งวนกันอยู่อย่างนี้ครับผม โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปต่อตู้เลยนะครับผมวันนี้ก็จะจะเป็นคลิปแนวที่แบบยาวหน่อยนะครับผมก็จะถ่ายตั้งแต่ขั้นตอนที่ผมออกจากบ้านเลยแล้วกันนะครับ ว่า ขั้นตอนการทำเข้ามารับงานของผมเนี่ยมันเป็นยังไงอ่า ไปครับเดี๋ยวไปต่อหางกันนะครับ
โอเคครับผมมาถึงแล้วนะครับ ก็เจอตู้แล้วนะครับ ตอนนี้ ก็กำลังที่จะถอยต่อหางนะครับ เขาก็จะให้ทะเบียนเรามานะครับ ว่าตู้ทะเบียนอะไรนะครับ แล้วเราก็มาขับรถหาได้เลยนะครับ ว่าตู้เราอยู่ตรงไหนนะครับ เขาจะไม่บอกช่องนะ ว่าอยู่ช่องเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตู้นี้เขาจะปิดล็อกซีลทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะครับ พร้อมที่เราเอารถเข้าไปต่อ แล้วก็ ไปเอาเอกสารแล้วก็ ออกไปส่งงานได้เลยนะครับผมคือเราไม่ต้องไป เอาตู้ไปเสียบแล้วก็รอขึ้นงานขึ้นของอะไรแบบนี้ไม่มีนะครับ คือตู้นี้คือเขาทำเสร็จสรรพล็อกซีลอะไรเรียบร้อยนะครับผมเรามีหน้าที่ลากอย่างเดียว ก็ประมาณนี้ครับ พอต่อตู้เสร็จเราก็สามารถที่จะ ไปรอเอกสารนะครับรอเอกสารสักพักหนึ่งจริงๆเอกสารเนี่ยเขาทำไว้รอเราแล้วครับ เราก็ เอาใบขับขี่แล้วก็ใบเช็คหางนะครับผมไปยื่นเขานะครับผมเพราะว่ามันจะมีเอกสาร ที่เขาให้เรามาใบหนึ่งนะครับ ก็คือใบเช็คหางนะครับผมเพราะว่า หางเนี่ยเราต้องเช็คให้ดีๆก่อนออกนะครับผมแล้วก็ยางเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ ยางเนี่ยเราต้องเช็คให้ละเอียดนะครับว่าคนที่ใช้ก่อนหน้าเราเนี่ยเอาไปเบียดเอาไปเหยียบอะไรมาหรือเปล่านะครับผมเช็คให้ดีๆนะครับผมถ้าเช็คไม่ดีเนี่ยเวลากลับมาเนี่ยถ้าเกิดมันมีรอยเราไม่ได้ลงเอาไว้ไว้ในใบเช็คหางเนี่ย นะครับงานก็จะเข้าเรานะครับผมก็จะประมาณนั้นนะฮะ ส่วนตู้ก็มีรอยเบียดรอยขูดรอยขีดตรงไหนนะครับผมเราก็วงกลมเอาไว้นะครับผมหรือไม่ก็ลงเป็นลายลักษณ์อักษรเอาไว้ ในกระดาษในใบเช็คหางนั้นนะครับให้เรียบร้อยเสร็จสรรพนะครับก็ประมาณนั้น
ทีนี้เราก็ถ่ายรูปเอาไว้นะครับ ก็ถ่ายไว้ประมาณนี้ครับ นะครับ มีถ่ายรูปสลักว่าล็อกจริงนะครับ แล้วก็ถ่ายสลักว่าล็อกแน่นหนานะครับ นี่ครับตู้มีรอยตรงไหนเราก็ถ่ายเอาไว้ครับ แล้วก็ถ่ายยางไว้ด้วยครับว่ามีรอยเบียดก่อนออกไหมนะครับ ก็ถ่ายไว้อย่างละเอียดนะครับ เพื่อป้องกันตัวเองนะครับ ก็ถ่ายเอาไว้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เลขกิโลก็เลขกิโลหางนะครับ ตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับ ถ่ายยางทุกเส้นเลยนะครับ เพราะว่ายางนี้สำคัญมากๆครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นการต่อตู้เรียบร้อยนะครับก็พร้อม ต่อตู้เสร็จก็ไปรอเอกสารนะครับ ไปรอเอกสารก็เอาใบเช็คหางแล้วก็ใบขับขี่ของเรานะครับ แล้วก็จะเป็นการแบบเป่าแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็ สามารถรับเอกสาร แล้วก็ ออกเดินทางได้เลยครับผม ก็ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรยากนะครับ เพราะว่าทุกขั้นตอนนี่เขาทำไว้รอเราหมดแล้วครับ เหลือแค่ว่าเรา เข้าไปเอาเอกสารเช็คหางให้เรียบร้อย แล้วก็ รับเอกสารแล้วก็ต่อตู้เสร็จทำอะไรเสร็จก็ออกเดินทางเลยครับ ไม่มีอะไรขั้นตอนไม่มีอะไรซับซ้อนเยอะแยะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เพราะว่า งานเนี่ยงานตู้เนี่ยคือเขาเตรียมไว้ให้เราทุกอย่างแล้วนะครับ เราไม่ต้อง ไปรอโหลดสินค้าไปอะไร ไม่ต้องไปขึ้นสินค้าเอง ไม่ต้องอะไรใดๆทั้งสิ้น ไปถึงตู้มันก็ ออกจากช่องโหลดเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็ปิดตู้ล็อกซีลทำอะไรเรียบร้อย มีเอกสารพร้อม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ เหลือแค่ตัวเรานะครับ เพียงแต่เอารถเข้าไปแล้วก็ เช็คดูตู้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รับเอกสารก็ ออกเดินทางได้เลยครับ ก็ขั้นตอนก็จะมีแค่นี้ครับผม
ได้เอกสารเรียบร้อยครับ รถหล่อครับซับเดียวกันกับผมนะครับอันนี้ สวยครับ สติกเกอร์สวย ข้างในอย่างหรูนะครับคันนี้ ไอเครื่องเสียงจัดเต็มนะครับ นี่เครื่องเสียง แค่นี้พอครับไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของรถ อันนี้กลับจาก ที่ไหนไม่รู้นะแต่ว่าจะไปต่อเชียงใหม่นะครับ นี่ของเรานะครับ ได้เอกสารแล้วครับออกเดินทางครับ ตอนนี้ก็ สองทุ่มนะครับสองทุ่มสี่สิบห้านะ ผมยูเทิร์นมาเติมก๊าซนะครับอยู่โรจนะนะครับ ตอนแรกว่าจะไปเติมที่ ไอ้บางปะหันนะครับแต่ว่าดูแล้วมันน่าจะไม่ถึงนะครับนี่ตกเกเลยครับหมด หมดจริงๆนะครับ ก็เลยว่าเติมนี้ดีกว่านะครับถ้ามันไปไม่ถึงแล้วมันถ้ามันหมดแล้วมันจะ ยุ่งไปกันใหญ่นะครับ เรียบร้อยนะครับการ์ด สองพันเจ็ดพอดีนะ เข็มมันอยู่นู่นนะครับ ประมาณสองร้อย ยี่สิบ สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ก๊าซผมหมดเกลี้ยงเลยนะ ก๊าซหมดเกลี้ยงเลยก็เลยมาเติม สองพันกว่านะสองพันเจ็ด เคยเติมก๊าซถึงสองพันเจ็ดสักทีนะครับปกติมีแต่สองพันสอง สองพันสามอะไรประมาณนี้นะครับ อีกประมาณร้อย ร้อยกิโลนะถึงอุตรดิตถ์นะ ผมว่าจะไปให้ถึงอุตรดิตถ์นะครับผมเฮ้ยสายอะไรวะนะ ตอนนี้ก็เวลาตีสามครึ่งนะครับผม มาถึง พิษโลกนะครับ
ก็เติมก๊าซ รอบที่สองนะครับผมก็เติมไป สองพันสามร้อย นะครับผม ก็ตีซะว่า สองพันสามร้อยสี่สิบ แล้วกันนะครับผม อันนี้ก็เติมอยู่ที่พิษโลกนะครับก็ได้ก๊าซไปที่สองร้อยยี่สิบบาทนะ อันนี้ก็จะเข้าอุตรดิตถ์นะครับกำลังจะขึ้นเขาชะพึงนะครับ ก็ ช่วงนั้นก็เป็นเวลาประมาณ แปดโมงนะครับแปดโมงเพราะว่าผมเติมก๊าซหน่อยนึงนะครับผมผมวิ่งมาได้ประมาณหน่อยเดียวนะฮะรู้สึกง่วงนะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องจอดนอนนะครับผมก็เลยต้องจอดนอนนะครับ จอดพักก่อนนะครับผมประมาณ จอดประมาณไม่นานครับจอดประมาณเอ่อตีสี่ตีห้าหกโมง ก็ตื่นมา อ่าล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็หาอะไรกินนะครับผมแล้วก็ ขับรถต่อออกมาก็ประมาณ ประมาณเจ็ดโมงกว่านะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่แถวแถว กำลังจะขึ้นเขาชะพึงนะครับผม นะข้ามไปอุตรดิตถ์นะครับผม ก็เหลืออีกประมาณสัก น่าจะ อ่า ห้าสิบโลนะครับผมเข้าเด่นชัยนะครับผมก็จากเด่นชัยไปแพร่ก็ประมาณยี่สิบโลเนาะ ประมาณนั้นนะครับ พอไปถึงแพร่เนี่ยนะครับผมสาขาแพร่เนี่ยผมไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปนะครับผมอันนี้ต้อง ขอโทษจริงๆนะครับผมเพราะว่ามันสาขาค่อนข้างที่จะแคบแล้วก็วุ่นวายมากนะครับผม ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เลยนะครับผม ก็มัวแต่ ระวังรถเข้าออกนะครับผมกลัวว่าจะไปถอยไปโดนเข้าไปโดนเขานะครับผมเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะรถเยอะนะครับผมสาขานั้นนะเพราะว่ามันเป็น เอ่อ ที่ส่งของเนี่ยคือมันจะรวมกันในที่เดียวเลยนะครับผมแล้วก็เป็นเข้าไปในซอกแคบๆนะครับผม เนี่ยอุตรดิตถ์ โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่น่านเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า ก็ไปถึงสาขาน่านเนี่ยผมก็ไม่ได้ถ่ายไว้อีกนะครับผมก็ถ่ายเป็นรูปไว้อยู่นะครับผมถ่ายรูปรูปภาพนิ่งเอาไว้นะครับว่าอยู่อยู่จังหวัดน่านเนาะ จังหวะที่กำลัง จะถอยเข้าช่องนะครับผม ก็พอดีมันไปขยับรถเข็นเนาะรถเข็นห้างนะครับผมก็พอดีก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายนะครับผมก็ได้ถ่ายแค่นั้นเองนะครับผม ต้องขออภัยเนาะที่ไม่ได้ถ่ายหน้างานให้ดู แต่ว่าก็มีคลิปขากลับครับมีคลิปขากลับให้ดูนะครับ ภาพนี้ก็อยู่ตรงสาขาน่านนะครับ สาขาบิ๊กซีจังหวัดน่านนะครับ ก็กำลังที่จะพอดีมันเป็นแบบใน ในช่องแคบๆนะครับ เราต้องเดินหน้าเข้าไปแล้วก็ วนออกมานะครับ วนออกมาก็จะวนประมาณนี้นะครับ ก็พับแบบสุดๆเลยนะครับ เพราะว่ามันแคบมากนะฮะ จังหวะนี้ก็เป็นขากลับแล้วนะครับ ก็คือจอดหาของกินนะครับ เพราะว่า เพราะว่าตอนขาไปนั้นรีบมากนะครับผม รีบไปกลัวไม่ทันสาขานะครับ เพราะว่าสาขาเขาเปิดรับของถึงห้าโมงเย็นนะ ก็ ไม่ได้จอดกินข้าวไม่ได้จอดกินน้ำเลยนะครับ ก็รีบอย่างเดียวนะครับผม ก็ขากลับมาก็เลยมาหาจอดกินข้าว แล้วเวลานั้นนะครับ มันเป็นเวลาที่แบบว่าแถวต่างจังหวัดนะครับ ถ้าได้เข้าประมาณสัก ห้าโมงเย็นหกโมงเย็นเนี่ย คือมันจะเงียบมากนะครับผม เราจะหาของกินไม่มีแล้วช่วงนั้นนะครับผม ก็มีแต่ร้านค้านะครับ ที่ซื้อขนมนมเนยกินไปก่อนนะครับ ผมก็ประมาณนั้นเนาะ เนี่ยบรรยากาศตอน เรียกว่าบรรยากาศตอนแลงแล้วกันนะครับ นี่ก็จะมีร้านค้าประมาณนี้นะครับ ผมก็ได้ไปซื้อกาแฟแล้วก็ซื้อ มาม่าขนมนะครับผม จะซื้อมาม่ากินก็ไม่มีน้ำร้อนอีกนะครับผม ก็ต้องขับรถไปก่อนนะครับ ก็ขับไปก็ถามไปนะ แล้วก็ไปเจอนี่นะครับ ร้าน ขายกล้วยนะครับผมก็เลยซื้อกล้วยมาก่อนนะครับ ยังไงก็เอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หิวมากนะ ตอนที่ขับไปนะครับ <coughs> แล้วตอนนี้ก็ ขากลับก็กลับมาใกล้จะเข้าแพร่แล้วครับ ก็ อีกประมาณสักห้าสิบโลน่าจะเข้าแพร่นะครับ ช่วงนี้กำลัง ขึ้น อย่าเรียกว่าขึ้นเลย เพราะว่ามัน แถวนั้นมันไม่ค่อยมีเขานะครับผมก็มีเขาแต่ว่าเขามันไม่ค่อยสูงชันนะครับผม ส่วนมากจะเป็นโค้งซะมากกว่านะครับผม ถ้าเป็นรถหนักก็จะ ค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่พอสมควรนะครับผม แต่ว่า ถ้าวิ่งรถเปล่าก็ ก็ระวังเอานะครับผมเพราะเพราะว่าโค้งบางโค้งมันก็รับรถบางโค้งมันก็ไม่รับรถนะครับ ต้องดูดีๆนะครับผม เนี่ยอย่างโค้งที่ผมเข้าไปเนี่ยก็เป็นโค้งที่ แรงเหวี่ยงนี้ศูนย์ รถนี่ก็พอสมควรเลย เพราะว่ามันเป็นโค้งแบบโค้งยาวๆนะครับ มันไม่ใช่โค้งหักศอก แต่มันเป็นโค้งแบบโค้งแบบโค้งยาวๆเนาะ แต่ถ้าเป็นโค้งหักศอก มันก็จะเราก็จะเราก็จะแบบว่า เบรกแล้วก็เข้าใช่ไหมครับ แต่ว่ามันโค้งแบบนี้คือมัน เป็นโค้งที่แบบเหมือนเราจะชะล่าใจเข้านะ บางทีถ้าตู้หนักนี่อาจจะล้มได้นะครับ แต่เส้นทางวิ่งง่ายครับ วิ่งง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะครับ เมื่อก่อนนี่เมื่อก่อนเป็นเลนสวนเนาะตอนที่ผมมา ตอนที่ผมทำงานอยู่บริษัทลินฟอกเนาะ ก็เป็นเลนสวนนะครับ แต่ตอนนี้ก็ทำเป็นสี่เลนไปจนถึงจังหวัดน่านแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็ความเร็วที่วิ่งอยู่ถ้าเข็มไมล์ชี้ไปที่เลขสิบห้านะครับ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาทีก็ ผมก็จะวิ่งอยู่ประมาณแปดสิบนะครับ ก็จะวิ่งอยู่ประมาณแปดสิบ เพราะว่าเข็มเรือนไมล์ของผมมันไม่ขึ้นเนาะ ผมว่าจะซื้อเซ็นเซอร์มาใส่อยู่แต่ก็ไม่ได้ซื้อสักทีนะ ก็ ก็รอก่อนครับ ตอนนี้เอาแค่วิ่งงานได้แล้วก็มีเงินเข้ามานะครับผม อย่างเรื่องความสวยหรูเรื่องความสวยความงามเนี่ยผมอาจจะ ไม่ได้เน้นเหมือนกับคนอื่นๆนะครับผม รถผมก็อาจจะแบบดูเก่าดูโทรมไปเลยนะ อันนี้ผม คนอื่นซีเรียสหรือไม่ซีเรียสผมไม่รู้นะ แต่ว่าสำหรับผมนี่คือขอแค่รถมันวิ่งงานได้หาเงินได้ผมก็ ก็โอเคแล้วนะครับ ความความคิดผมก็จะประมาณนั้นนะครับ ส่วนเรื่องที่ความสวยความงามเนี่ยก็ ไว้ให้เราวิ่งงานจน เหลือเงินเหลือทองก่อนเนาะก็ค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็ขอแค่รถวิ่งได้มีแอร์ นะ แล้วก็ ไม่งอแงกลางทางนี่ผมก็ <laughs> ก็พอแล้วนะครับผม ก็จะประมาณนั้นเนาะ สำหรับบางคนนี่ก็แต่งแบบจัดเต็มก็มีครับผม ก็ว่ากันไปครับ รถไม่สวยไม่หล่อก็ขับไม่ได้เนาะ แต่ส่วนตัวผมนี่ เอาแบบนี้ดีกว่าครับ ภายนอกก็แล้วแต่ใครจะมองเนาะ
อันนี้ก็เป็นการเติมก๊าซครั้งที่สี่นะครับ หนึ่งร้อย สิบสอง บาร์นะครับ ก๊าซก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบบาร์นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบก็ วิ่ง นี่เป็นบินนะครับ ที่เติมนะครับ ก็ตีซะว่า สองพัน นะครับ ก็น่า จะวิ่งถึงนะ นะครับ
เติมไปเรียบร้อยครับ นี่สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ วิ่งถึงแน่นอนนะครับผมสรุปค่าก๊าซเรานะครับผมเดี๋ยวไปสรุปกันที่คลังสินค้าหลังจากที่ตัดหางออกเรียบร้อยนะครับผม ว่าใช้ก๊าซไปเท่าไหร่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันที่คลังสินค้าเลยครับ ก็ตอนนี้ก็มาถึงคลังสินค้าเรียบร้อยนะครับ กำลังที่จะ ตัดตู้นะครับ พอดีเอาพาเลทอะไรลงเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เอาตู้มาตัดนะครับ ก็สรุปค่าก๊าซนะครับผมค่าก๊าซในเที่ยวนี้เนาะ ก็ผมเติมขาไปเนี่ยมัน ห้าพัน นะครับขากลับอีก สามพัน นะ แล้ว ห้าพันนี่เติมยังไงนะครับ ห้าพัน ก็คือผมเติมที่โรจนะเนาะ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็วิ่งไปเติมที่พิษณุโลกอีก ประมาณ สองพัน สองพันสามร้อย นะครับ สองพันสามร้อย กว่านิดเดียวนะครับ สองพันสามร้อยสี่สิบ หรือเปล่าเนี่ยนะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ วิ่งไปเติมก็ไม่ได้เติมเลยครับก็วิ่งจากพิษโลกไปก็ไปถึง ไปน่านแล้วก็ส่งของจนแล้วก็กลับมาตีรถกลับมาก็มาเติมที่ จังหวัดแพร่นะครับ เติมที่แพร่ประมาณ ผมเติมพันหนึ่งนะเติมพันหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปใบเสร็จหรือว่าอะไรไว้นะครับเพราะว่า มันเป็นการ ผมผมเติมผมเติมแบบไม่เอาบินนะครับผม ก็คือเติมตัดนะครับไม่ได้เติมเต็มเนาะ เขาก็จะไม่ให้บินเรานะครับผมก็ถึงจะเอาบินก็ได้นะครับแต่ว่าก็ ผมผมให้บินเขาไปนะครับผมไม่เอาบินนะ ก็ประมาณนั้น ก็เติมที่แพร่ขากลับ หนึ่งพัน นะครับผมแล้วก็มาเติมที่ พิษโลกนะครับผม ออกจากพิษโลกนะครับผม ก็ไปเติมตรงนั้นนะครับตรงแยกเอ็กซเรย์เนาะถ้าใครรู้จักแยกเอ็กซเรย์ก็น่าจะ รู้ว่ามีปั๊มก๊าซอยู่ตรงนั้นเนาะฮะ ก็เติมตรงนั้นประมาณ สองพัน นะครับตีซะว่า สองพัน เนาะเพราะว่ามันพันพันเก้าเก้าสิบนะครับ ก็ตีซะว่า สองพัน สรุปค่าก๊าซก็อยู่ประมาณ แปดพัน ครับผมแล้วก็รถที่วิ่งกลับมา ถึงบ้านนะครับผมก็เหลือก๊าซอยู่ประมาณ เอ่อเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าเหลือประมาณไหนเนาะ อันนี้ก็น่าจะได้ถ่ายเอาไว้ในคลิปนี้นะครับผมเพราะว่าก๊าซเหลือเท่าไหร่เนี่ยน่าจะได้ถ่ายเอาไว้นะเดี๋ยวต้องลองดูนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมหาก่อนนะ อันนี้ขออนุญาตไปตัดตู้ก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูเนาะ โอเคครับผมก็เป็นอันถอดสายลมอะไรเรียบร้อยนะครับผมก็ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าอ่า ก๊าซเนี่ย เราเติมก๊าซไป แปดพัน เนี่ยนะครับผม เราจะเหลือก๊าซประมาณเท่าไหร่นะครับในถังนะครับ จนมาถึงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ตัดสายลมอะไรออกหมดเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับก๊าซที่เราเหลือนะ ก็เหลือประมาณสักเจ็ดสิบบาร์นะครับก็เหลือประมาณเจ็ดสิบเนาะเจ็ดสิบถ้าคิดเป็นเงินก็อยู่ประมาณ พันกว่าบาทนะครับประมาณพันกว่าบาท เพราะว่าตอนที่เราไปเนี่ยคือก๊าซเราหมดเลยนะครับก๊าซผมเหลืออยู่ประมาณ สี่สิบบาร์นะครับสี่สิบบาร์ก็วิ่งไปถึงโรจนะเนาะ โรจนะก็เติมใหม่ที่โรจนะก็นับเริ่มต้นใหม่ที่โรจนะมันก็จะ สรุปแล้วค่าก๊าซจริงๆอ่ะถ้าจะตีแบบเป๊ะๆเลยเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณแถวแถว เจ็ดพันห้าร้อย เนาะประมาณแถว เจ็ดพันห้าร้อย นี่แหละนะครับไปกลับนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์จาก การทำคลิปนี้นะครับไม่มากก็น้อยเนาะ ผมก็ไม่ได้ ทำแบบละเอียดอะไรมากมายนะครับผมก็ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผม ก็จะพยายามทำคลิปให้เข้าใจมากที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวครั้งต่อไปจะมีคลิปแบบไหนยังไงนะครับผม ก็เดี๋ยวจะ ทำให้ดูนะครับผม ก็ อยากจะทำคลิปลงไปเยอะๆอยู่ครับแต่ว่าก็กลัวทุกคนจะเบื่อกันเพราะว่างานที่ผมส่งอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้มี สถานที่ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็จะมีแต่ที่เดิมๆเนาะ โอเคยังไงก็ขอบคุณทุกคน